J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นะคะ พบกันอีกครั้งนะคะในชั่วโมง On-line ชั่วโมงที่สองกันแล้วนะคะทุกคน ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนะคะได้นำเรื่องอะไรมาให้นักเรียนทบทวนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการหารทศนิยมด้วย สิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน ค่ะทำไมเราถึงต้องเรียนในเรื่องนี้นะหรอคะ ไปดูค่ะ เพื่อให้นักเรียนนะคะสามารถหาผลหารของทศนิยมที่มีตัวส่วนด้วย สิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน ได้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะจะลองมาทบทวนการคูณด้วยทศนิยมกันก่อนนะคะ และนักเรียนสังเกตจำนวนจำนวนต่อไปนี้เลยค่ะ สองจุดห้าสี่ คูณด้วย สิบ สองจุดห้าสี่ คูณ หนึ่งร้อย และ สองจุดห้าสี่ คูณ หนึ่งพัน ค่ะ ได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ วิธีการสังเกตนะคะทุกคน ให้ทุกคนสังเกตการเลื่อนตำแหน่งของจุดทศนิยมค่ะ เมื่อเรานะคะคูณด้วย สิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน ค่ะ เริ่มต้นที่คูณด้วย สิบ นะคะ สองจุดห้าสี่ คูณด้วย สิบ เราจะเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวาค่ะ โดยเลื่อนจุดไปหนึ่งตำแหน่งนะคะ ก็จะกลายเป็น ยี่สิบห้าจุดสี่ศูนย์ ค่ะ และต่อมาจำนวนที่สองค่ะ สองจุดห้าสี่ คูณ หนึ่งร้อย หรือเท่ากับ สองร้อยห้าสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นั่นเอง เพราะว่าเราต้องเลื่อนทศนิยมไปทางขวามือเป็นจำนวน สอง ตำแหน่งด้วยกันค่ะ และต่อมาค่ะ สองจุดห้าสี่ คูณ หนึ่งพัน หรือ สองพันห้าร้อยสี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ นั่นเองค่ะ เพราะว่าเราต้องเลื่อนทศนิยมไปทางขวา สาม ตำแหน่งนั่นเองค่ะ เมื่อทบทวนการคูณเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการหารทศนิยมด้วย สิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน ค่ะ นักเรียนสังเกตจำนวนจำนวนต่อไปนี้นะคะ ยี่สิบห้าจุดสี่ หารด้วย สิบ และ ยี่สิบห้าจุดสี่ หารด้วย หนึ่งร้อย นักเรียนมีวิธีการหาผลหารได้อย่างไรเอ่ย ถ้ายังนึกไม่ออกนะคะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะ จะลองไปดูตัวอย่างต่อไปนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ หาผลหารโดยเขียนทศนิยมในรูปเศษส่วน และหาผลหารโดยการตั้งหารต่อไปนี้ค่ะ จำนวนแรกนะคะ ยี่สิบห้าจุดสี่ หารด้วย สิบ ค่ะ เราก็จะตั้งหารโดยใช้เศษส่วนนะคะ นั่นก็คือ สองร้อยห้าสิบสี่ ส่วนด้วย สิบ ค่ะ เนื่องจากว่าเราจะต้องนำไปคูณด้วย สิบ ก่อนนะคะ สองร้อยห้าสิบสี่ เกิดจาก ยี่สิบห้าจุดสี่ คูณด้วย สิบ ค่ะ เมื่อเราเขียนการหารให้อยู่ในรูปของเศษส่วน จะสังเกตได้ว่าเครื่องหมายหารจะต้องถูกกลับเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณ และตัวส่วนต้องกลับเป็นส่วนกลับนะคะ โดย สิบ มีค่าเท่ากับ สิบ ส่วนหนึ่ง เมื่อกลับเป็นเศษเป็นส่วนก็จะได้เป็น หนึ่ง ส่วนสิบ ค่ะ เพราะหลักในการหารทศนิยม เราจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมาย และเปลี่ยนตัวเศษกับส่วนนะคะ เมื่อเราได้เปลี่ยนเครื่องหมายเสร็จแล้วจะได้เป็นจำนวน สองร้อยห้าสิบสี่ คูณ หนึ่ง และ สิบ คูณด้วย สิบ สิบ คูณด้วย สิบ จะได้เป็นจำนวนทศนิยมที่เป็นจำนวนเต็ม คือส่วนด้วย หนึ่งร้อย ค่ะ หรือเรียกง่ายๆว่า เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วนนั่นเองค่ะ เราก็จะได้จำนวน สองร้อยห้าสิบสี่ ส่วน หนึ่งร้อย เท่ากับ สองจุดห้าสี่ นั่นเองค่ะ เพราะว่า หนึ่งร้อย เป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง เราจึงใช้โดยการเลื่อนจุดไปทางขวามือ สอง ตำแหน่ง จะกลายเป็น สองจุดห้าสี่ ค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราตั้งคูณเสร็จแล้ว เราจะนำมาหารโดยวิธีการตั้งหารยาวค่ะ โดยนำจำนวนที่เป็นตัวตั้งนะคะ อยู่ด้านในค่ะ ยี่สิบห้าจุดสี่ศูนย์ นะคะ อยู่ด้านใน และ สิบ ที่เป็นตัวหารจะอยู่ด้านนอกเครื่องหมายหารนะคะ จากนั้นเราจะหารทีละจำนวนค่ะ สิบ กับ ยี่สิบห้า นะคะ ยี่สิบห้า หารด้วย สิบ ค่ะ หรือใช้ความสัมพันธ์ในการคูณ สิบ คูณอะไรแล้วได้ ยี่สิบห้า ถ้าไม่มีเอาใกล้เคียงก่อนนะคะ นั่นคือ สิบ คูณ สอง นั่นเองค่ะ จะได้เท่ากับ ยี่สิบ จำนวนศูนย์ตรงนี้นักเรียนอาจจะไม่ใส่ก็ได้ หรือใส่ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เท่ากับ สอง ซึ่งเป็นผลลัพธ์ สิบ คูณ สอง ได้เท่ากับ ยี่สิบ นะคะ จากนั้นทำการลบกันค่ะ ยี่สิบห้า ลบด้วย ยี่สิบ ก็จะเหลือ ห้า และจากนั้นเติมจุด หนึ่งจุดที่อยู่ตรงกันนะคะ และดึง สี่ ลงมาค่ะ เราก็จะได้เป็นจำนวน ห้าจุดสี่ นั่นเอง หรือ ห้าสิบสี่ นะคะ ต่อมา สิบ คูณอะไรแล้วได้เท่ากับ ห้าสิบ สิบ คูณอะไรแล้วได้เท่ากับ ห้าสี่ สิบ ห้าสิบสี่ นะคะ ทุกคนขออภัยค่ะ อ่ะ สิบ คูณอะไรแล้วได้เท่ากับ ห้าสิบสี่ ไม่มีใกล้เคียงสุดก็คือ สิบ คูณด้วย ห้า จะได้เท่ากับ ห้าสิบ นะคะ หรือ สิบ คูณด้วย ศูนย์จุดห้า จะได้เท่ากับ ห้าจุดศูนย์ นั่นเองค่ะ จากนั้นเราจะลบนะคะ ห้าจุดสี่ ลบ ห้าจุดศูนย์ จะเหลือเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ ค่ะ ถ้ายังไม่ลงตัวอีกหนึ่งครั้งให้เราเติมศูนย์เข้าไปด้านหลังนะคะ เติมศูนย์อีกหนึ่งจำนวนเราจะได้เป็น ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ค่ะ สิบ คูณอะไรแล้วได้เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ สิบ คูณด้วย ศูนย์จุดสี่ศูนย์สี่ นะคะ เราจะได้เป็น ศูนย์จุดสี่ศูนย์ พอดีค่ะ เพราะฉะนั้น สิบ นะคะ จะคูณด้วย สี่ หรือได้เท่ากับ สี่สิบ นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ลงตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทศนิยมจึงตอบได้เท่ากับ สองจุดห้าสี่ นั่นเองค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่สองนะคะ ยี่สิบห้าจุดสี่ หารด้วยหนึ่งร้อยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะต้องกลับเศษเป็นส่วนโดยการเปลี่ยนเครื่องหมายนะคะ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ จะได้เป็นทศนิยมเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้าสี่ ค่ะ เนื่องจากว่าเราจะได้เศษคูณเศษเป็น สองร้อยห้าสิบสี่ คูณ หนึ่ง ส่วนด้วย สิบ คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับ หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งโดยการขยับจุดไปทางด้านขวามือเป็นจำนวน สาม จุดด้วยกัน ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดสองห้าสี่ ค่ะ ทีนี้วิธีการตั้งหารนะคะ จำนวน ยี่สิบห้าจุดสี่ศูนย์ศูนย์ นะคะ หารด้วย หนึ่งร้อย จำนวน ยี่สิบห้าจุดสี่ หารด้วย หนึ่งร้อย นะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย คูณอะไรแล้วได้เท่ากับ ยี่สิบห้า ไม่มีทุกคนใส่ศูนย์ลงไปได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะ จะเห็นว่า หนึ่งร้อย นะคะ กับ ยี่สิบจุดศูนย์ ค่ะ หนึ่งร้อย คูณอะไร แล้วได้เท่ากับ ยี่สิบห้าจุดสี่ นะคะ หนึ่งร้อย คูณด้วย ศูนย์จุดสอง จะได้เท่ากับ ยี่สิบจุดสอง ซึ่งใกล้เคียงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ยี่สิบห้าจุดสี่ ลบด้วย ยี่สิบจุดศูนย์ จะได้เท่ากับ ห้าจุดสี่ ค่ะ หนึ่งร้อย คูณอะไรแล้วได้เท่ากับ ห้าจุดสี่ศูนย์ ห้าจุดสี่ นะคะ หนึ่งร้อย คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้า จะได้ใกล้เคียงคือ ห้าจุดศูนย์ ค่ะ นักเรียนอย่าลืมใส่ผลลัพธ์ไว้ด้านบนด้วยนะคะ จากนั้น ห้าจุดสี่ศูนย์ ลบด้วย ห้าจุดศูนย์ศูนย์ จะเหลือเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ค่ะ ถ้ายังไม่ลงตัวให้ทุกคนใส่ศูนย์แล้วก็ดึงลงมาได้เลยนะคะ ปรากฏว่า หนึ่งร้อย นะคะ สามารถคูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะคะ หรือ หนึ่งร้อย คูณ สี่ จะได้เท่ากับ สี่ร้อย เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้จึงตอบเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้าสี่ ข้อสังเกตที่ได้จากการหารด้วย สิบ และ หนึ่งร้อย นะคะ การหารด้วย สิบ ผลหารอาจได้จากการเลื่อนจุดทศนิยมของตัวตั้งไปทางซ้าย หนึ่ง ตำแหน่งค่ะ และการหารด้วย หนึ่งร้อย ผลหารอาจได้จากการเลื่อนจุดทศนิยมของตัวตั้งไปทางซ้าย สอง ตำแหน่งนั่นเองนะคะ เมื่อเราหาผลหารของจำนวนนับที่หารด้วย สิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน เราจะได้ผลปรากฏว่า สองร้อยห้าสิบสี่ หาร สิบ จะได้เท่ากับ ยี่สิบห้าจุดสี่ และ สองร้อยห้าสิบสี่ หาร หนึ่งร้อย จะได้เท่ากับ สองจุดห้าสี่ นั่นเองค่ะ ถ้าหาผลหารของจำนวนที่นับที่หารด้วย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ หารด้วย หนึ่งพัน เราจะได้เป็นทศนิยมคือ ศูนย์จุดสองห้าสี่ นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าง่ายๆ ทุกคนสามารถนำมาทำเป็นเศษส่วนหรือกลับเป็นตัวเศษตัวส่วนนะคะ สรุปผลหารนะคะ สองร้อยห้าสิบสี่ หาร สิบ เราจะได้เท่ากับ ยี่สิบห้าจุดสี่ สองร้อยห้าสิบสี่ หาร หนึ่งร้อย จะได้เท่ากับ สองจุดห้าสี่ และ สองร้อยห้าสิบสี่ หาร หนึ่งพัน เราจะได้ ศูนย์จุดสองห้าสี่ ค่ะ สังเกตผลหารที่ได้ การหารด้วย สิบ ผลหารอาจได้มาจากการเลื่อนจุด หนึ่ง ตำแหน่ง หารด้วย หนึ่งร้อย เลื่อนจุด สอง ตำแหน่ง และหารด้วย หนึ่งพัน เลื่อนจุด สาม ตำแหน่งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนลองทดลองนะคะ หาผลหารจำนวนต่อไปนี้ได้เลยค่ะ นักเรียนอาจจะเลือกใช้วิธีเศษส่วนหรือว่าวิธีการหารยาวก็ได้นะคะทุกคน และต่อไปนะคะจะเป็นในช่วงของแบบฝึกหัดแล้วค่ะ ให้ทุกคนนะคะ ลองหาผลหารต่อไปนี้ลงในสมุดเป็นจำนวน สิบ ข้อด้วยกันดังนี้ค่ะ โดยหาคำตอบนะคะ นักเรียนสามารถทดได้ในกระดาษทดของนักเรียนได้เลย หรือจะแสดงวิธีทำไว้ด้านข้างได้เลยนะคะ การหาผลหารในส่วนของวิธีทำนะคะ ในแบบฝึกหัดทั้งหมด สิบ ข้อ คุณครูจะยกตัวอย่างคร่าวๆต่อไปนี้ค่ะ อย่างเช่น ข้อที่หนึ่งนะคะ เราสามารถหาผลหารได้โดย สองจุดห้า หารด้วย สิบ นักเรียนอาจจะเลือกใช้เป็นวิธีการหารโดยการตั้งหารแบบนี้ค่ะ เท่ากับ สองจุดห้า นะคะ คูณด้วย สองจุดห้า ส่วน สิบ นะคะ คูณด้วย หนึ่ง ส่วน สิบ ค่ะ เราก็จะได้ผลหารออกมาเป็น ยี่สิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อย หรือเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่ง สองจุดห้า หาร สิบ เมื่อเราเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมแล้ว เราจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า ค่ะ นี่คือข้อที่หนึ่งนะคะ การทำแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ เราสามารถหาผลหารในรูปของเศษส่วน และโดยการตั้งหารได้เลยนะคะ ให้นักเรียนเลือกใช้วิธีใดวิธีหนึ่งในการหาคำตอบนะคะ ทบทวนอีกครั้งค่ะ นี่เป็นวิธีการใช้เศษส่วนนะคะ และก็นี้จะเป็นวิธีการตั้งหารโดยการหารยาวนั่นเองค่ะ นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดดูก่อนนะคะ คุณครูให้เวลาทุกคน สิบ นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะไปร่วมกันเฉลยในท้ายชั่วโมงได้เลยค่ะ และต่อมาในข้อที่สองนะคะ ศูนย์จุดศูนย์เก้า หารด้วยสิบค่ะ เราอาจจะใช้เป็นวิธีเศษส่วนได้นะคะ จะได้เท่ากับ เก้า ส่วนสิบค่ะ คูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสิบนะคะ เพราะเนื่องจากว่าเราจะเปลี่ยนเราเปลี่ยนเครื่องหมายหารแล้วกลับเศษเป็นส่วน ข้อนี้เราจะได้เป็นทศนิยมเท่ากับส่วนด้วยหนึ่งร้อยนะคะ และหลังจากนั้น เก้า คูณหนึ่งก็เป็น เก้า ค่ะ ข้อนี้ เก้า ส่วนหนึ่งร้อย จะได้คำตอบเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ค่ะ ข้อสามนะคะ แปดจุดหก หารด้วยหนึ่งร้อย เราจะได้เป็น แปดสิบหก นะคะ ส่วนด้วย สิบ และคูณด้วย หนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ค่ะ แปดสิบหก คูณหนึ่ง ได้เท่ากับ แปดสิบหก นะคะ ในข้อนี้เราจะได้เป็น แปดสิบหก ส่วนด้วย หนึ่งพัน หรือเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปดหก นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่สี่นะคะ สองหารด้วยหนึ่งร้อยนะคะ เราจะได้เป็นเท่ากับข้อสี่นะคะ จำนวนสองคูณด้วย จำนวนสองหารด้วยหนึ่งร้อยนะคะ เราจะได้เป็นสองคูณด้วยหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งร้อยค่ะ สองคูณหนึ่งเท่ากับสองส่วนด้วยหนึ่งร้อย เราจะได้เท่ากับทศนิยม ศูนย์จุดศูนย์สอง ต่อมาข้อที่ห้า เป็นจำนวน สิบสอง นะคะ คูณด้วยเศษหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งร้อยค่ะ สิบสอง คูณหนึ่งนะคะ จะได้เท่ากับ สิบสอง ส่วนด้วยหนึ่งร้อย เท่ากับ ทศนิยมที่ได้นะคะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสอง ค่ะ เพราะส่วนด้วยหนึ่งร้อย ต่อไปข้อที่หก หนึ่งร้อยแปดสิบแปด หารด้วยหนึ่งร้อย จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คูณด้วย หนึ่ง ส่วนหนึ่งร้อย ค่ะ หรือเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ส่วนด้วยหนึ่งร้อย ทศนิยมที่ได้ สอง ตำแหน่งนะคะ ก็คือ หนึ่งจุดแปดแปด นั่นเอง ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ หนึ่ง คูณด้วยหนึ่ง ส่วน หนึ่งพัน ค่ะ จะได้เท่ากับ หนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่งพัน และทศนิยมที่ได้ในที่นี้คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เพราะส่วนด้วย หนึ่งพัน เป็นจำนวน สาม ตำแหน่งนะคะ ทีนี้เหลือข้อ แปด ข้อ เก้า และก็ข้อ สิบ นักเรียนลองทำเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะ แบบฝึกหัดของเรานะคะ จะมีทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกันให้นักเรียนลงมือทำในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ ยังไงก็ฝากข้อ แปด ข้อ เก้า และข้อ สิบ ไว้กับทุกคนด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ หาคำตอบมาส่งคุณครูนะคะ ค่ะ และสำหรับการหาผลหารของจำนวนนับนะคะ ให้สังเกตการหารนะคะ ถ้าหารด้วย สิบ เราจะเลื่อนจุดไปทางซ้าย หนึ่ง ตำแหน่ง หารด้วย หนึ่งร้อย เลื่อนไปทางซ้าย สอง ตำแหน่ง และหารด้วย หนึ่งพัน เราก็เลื่อนไปทางซ้าย สาม ตำแหน่งนั่นเองนะคะ วิธีง่ายๆที่นักเรียนจะสามารถหาได้คือการเปลี่ยนเครื่องหมายและคูณด้วยเศษเป็นส่วนนะคะ จับเศษคูณเศษและส่วนคูณส่วน และจากนั้นก็สังเกตว่าส่วนด้วย สิบ หรือ หนึ่งร้อย หรือว่า หนึ่งพัน แล้วเราก็เลื่อนจุดได้ทันทีเลยค่ะ หรือใครอาจจะถนัดวิธีการตั้งหารยาวก็ได้นะคะ ทุกคนใช้ได้ทั้ง สอง วิธีเลยนะคะ โอเคนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ยังไงคุณครูก็ฝากเรื่องของการหารนะคะ ทศนิยมหรือหาผลหารในรูปของเศษส่วนและการตั้งหารด้วยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะกลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ และสำหรับชั่วโมงหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะ นักเรียนก็ต้องติดตามไว้เช่นเคยนะคะ ค่ะ ในชั่วโมงนี้นะคะก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะคะ และก็อย่าลืมนะคะทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยนะคะทุกคน เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ ยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ